สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย่เย่ สำหรับวันนี้จ้าเพื่อนๆจ๋านี่มาอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> นะครับผมมาอีก2กล่องนะเพื่อนนะครับผมแต่ครั้งนี้จะมาเป็น volume 1กับ volume 2เลยนะครับ มาอย่างละกล่องนะครับเรามารอก็ดูนะครับว่าไองานจับฉลากเนี่ยอิชิบังกุจิไอ2กล่องเนี้ยนะครับแล้วมันเป็นทั้ง2 volume ด้วยเนี่ยนะครับเรามาลุ้นกันนะเพื่อนๆนะว่าครูมวลจะได้ตัวอะไรนะครับโอ้โหที่ผ่านๆมาเนี่ยรู้สึกว่าครูมวลจะชื่นใจมากนะครับที่สุ่มได้แต่ตัวละครที่รู้สึกว่าครูมวลนั้นค่อนข้างที่ชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะเพื่อนๆนะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะจ๊ะโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราเริ่มจากกล่องแรกกันเลยนะครับขออนุญาตใช้คัตเตอร์นะเพื่อนๆนะครับผม มือสั่นนะเนี่ยดีใจนะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ยนะครับผมมาเพื่อนมากล่อง ที่1นะครับอันนี้เป็น volume ที่2นะครับมาเพื่อนมาเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับตั้งแกะทางไหนวะเนี่ย ทางนี้นะครูมนนี่ก็ไม่ค่อยจะชินกับการแกะการอะไรพวกนี้นะไปเพื่อนๆไปเราไปลุ้นกันไป unbox กันชวับ อันนี้มันเยอะเว้ย ชวับ นะครับลุยกันโชะเข้าไปเพื่อนๆมารอดูนะครับว่า เราจะได้ตัวอะไร มันมองไม่เห็นนะ คืออะไรอะ อะไรอะเฮ้ย เพื่อนๆเฮ้ยอะไรแดงๆวะเดี๋ยวนะ อะไรแดงๆวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่หรือเปล่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าตะกี้เห็นอะไรแดงๆแวบๆนะเพื่อนๆนะไปนะเพื่อนๆนะไปนะเราไปพร้อมๆกันนะครับผมไปนะครับ3 2 1เฮ้ยชุบเฮ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเพื่อนๆเฮ้ยอุ้ยอเมซอนเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ้าอเมซอนอัลฟาเพื่อนๆจ๋านะครับผมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วนะครับเป็นรูปแบบงานไรเดอร์ตัวใหม่เริ่มมาแล้วคุมวลเริ่มมาแล้วครับไม่ได้เป็นพวกโชวาแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นอีกกล่องนึงนะเพื่อนๆนะโอ้โหสวยถูกใจถูกใจถูกใจนะจ๊ะ วับมากล่องที่2นะเพื่อนๆนะ ผมก็ยังขาดโชวะอีกบางตัวจริงๆก็อยากจะได้กันเนี่ยนะครับผมเอามาโอ้ยแต่ Amazon Alpha ก็โอเคนะครับผมมาเพื่อนมากล่องที่2นะครับอันนี้เป็น volume ที่1นะครับผม มาเพื่อนมา unbox กันเสียบ ไปนะครับสวอป อันนี้มีแค่อันเดียวเอามา โจ๊ะเอ้ย อะไรเงินเงินน่ะ อะไรมันเงินเงินน่ะเฮ้ยหรือว่าจะเป็น ไม่น่าใช่ จะใช่เหรอมันจะได้ อิจิโกะอีกอันเหรอตะกี้ผมเห็นเหมือนเป็นถุงเท้าเงินเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวไปลุ้นดีกว่าลุ้นดีกว่าลุ้นดีกว่า รู้ดีกว่าเอานะเพื่อนๆนะแล้วคำแอบคำอะไรวะไม่น่าใช่ละมั้งโอ้จะเบิ้ลนี่ก็บ้าบอนะเป็นอิจิโกะบ้าบอนะถ้าเป็นเบิ้ลเนี่ยนะเอานะเพื่อนๆนะไปพร้อมๆกันนะครับ3 2 1ชุบเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยมาแล้วโชวะที่คุณมวลรอนะครับซุปเปอร์วัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยสวยสวย เอ้ยสวยสวยสวยกรีดบ้านแตกอย่างแล้วเพื่อนๆนะเอ้ยเอ้ยมาเอาเมซอนมาด้วยสิ เพื่อนๆนะเนี่ยวันนี้ ได้มา2ตัวนะครับหน่อๆงามๆนะจ๊ะเอ้ยนะครับเป็นสู้วันกับอามาซอนนะเพื่อนๆนะโอเคเพื่อนเดี๋ยวคุณมวลขออนุญาตนะครับเอาน้องออกมาจากถุงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคุย detail ว่าด้านในนะครับ detail รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะเอาไป มาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนๆเป็นไงครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังถือว่ามีโชคอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่จับไอ้เจ้างานจับฉลากกล่องสุ่มอันนี้มานะเพื่อนๆนะก็สิ่งที่ได้มาคือนะครับนี่เลยครับหน้ากากเงินซุปเปอร์วันนะครับแล้วก็เจ้า Amazon Alpha นี่นะครับเป็น Amazon อีกหนึ่งตัวที่ครูมวลค่อนข้างที่จะชอบไปนะ แล้วงานจริงๆเนี่ยเพื่อนๆมันสวยงามมากนะครับสำหรับเจ้า Amazon นะครับแล้วก็ซุปเปอร์วันนี่ก็เท่มากสวยมากแต่มันมีตำหนินิดนึงเนี่ยเพื่อนๆผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับทั้ง2กล่องนะครับ ผมมือดีนะได้2ตัวที่อยากได้นะครับแต่ว่าตัวงานออกมาแล้วรู้สึกว่าจะมีตำหนิกันคนละอย่างนะครับซึ่งทำให้รู้สึกแบบอีกนิดเดียวมันก็จะ perfect แล้วนะครับซึ่งแบบแต่ไม่เป็นไรนะครับผมสวรรค์ก็คงจะสรรสร้างมาให้ผมแล้วล่ะนะครับแค่นี้ผมว่ามันก็น่าจะ happy แล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะในภาพรวมนะครับ2ตัวนี้เพื่อนๆดูสิงามไหมฮะโอ้โหโคตรงาม โคตรสวยนะครับตานี่สีสดปิ๊งปังมากนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องของการทำสีต่างๆรู้สึกว่าเรื่องของสีนะครับจะมีบางจุดที่ผ่าแย่บ้างดีบ้างนะครับงานมันก็แล้วแต่ตัวนะมันก็ต้องดูแล้วแต่ตัวกันไปนะครับสำหรับงานรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตพูดถึง detail ไปทีละตัวแล้วกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากเจ้าซุปเปอร์วันก่อนแล้วกันนะวันนะเพื่อนๆนะครับผมในภาพรวมนะครับงานออกมาเท่โคตรโคตรเท่และแน่นอนเพื่อนนะครับผมได้โชว่ามาอีกหนึ่งนะครับแค่นี้มันก็ happy แล้วนะครับผมแต่ทีนี้นะครับพอเรามาดู detail ดีๆเนี่ยนะครับซุปเปอร์วันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงตรงหัวมันจะแปลกๆนะเพื่อนๆนะเนี่ยเห็นไหมครับ คือเหมือนกับว่าสีมันลงมายังไงไม่รู้นะเพื่อนๆนะครับไอ้ตรงส่วนที่เป็นตรงส่วนที่เป็นไอ้ตรงเส้นตรงกลางที่ตรงหน้าผากครับที่เป็น ตาที่3เพื่อนๆนะครับมันจะลงมาสีเงินวิ้งวังมากเลยนะแต่ในส่วนที่เป็นส่วนของหัวนะครับทั้งหัวเลยนะรวมถึงปากอะไรด้วยมันกลับเป็นสีเทาขุ่นๆซะงั้นน่ะ ผมก็เลยงงว่าเอ้าทำไมมันลงสีแบบนี้วะมันควรจะเป็นสีเงินปิ๊งๆทั้งอันไม่ใช่เหรอเนี่ยถ้ามันเป็นสีเงินเหมือนไอ้ตรงเนี้ยที่ไอ้ที่มันเป็นจะงอยจะงอยตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ทั้งหัวนะมันจะงามมากนะครับผมเนี่ยผมเลยงงว่าเอ๊ะของเพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมหรือว่าผมเป็นอยู่คนเดียวนะครับเนี่ย แล้วก็ในส่วนอะไรกันเนี่ยก็จะมีสีหลุดบางจุดนะครับที่เป็นสีแดงๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับแต่ใน detail ต่างๆนะครับในภาครวมคือมันเท่โคตรนะครับซูวันตัวนี้สวยงามมากเพื่อนๆนะครับผมแล้วมาในท่วงท่าที่ครูมัวนั้นชอบเลยนะครับท่า act แบบนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญแน่นอนครับงานรุ่นนี้ แม่มันปั้นหน้าออกมาได้สวยจริงๆนะเพื่อนๆนะครับคือมัน เหมือนกับว่าทำหัวออกมาแบบว่า ปั้นแยกเลยแล้วหัวแบบเหมือนจริงเลยแล้วมันสวยมากนะครับ detail หัวมันดีจัดเลยแล้วมันเป็นการปั้นหัวที่มันเหมือนเลยอ่ะคือเหมือนเป๊ะเลยนะครับแต่ตัวแค่เป็นตัวแบบเตี้ยๆอ้วนๆเท่านั้นเองนะครับแต่หัวนี่คือ เป๊ะมากนะครับผมแล้วก็ส่วนท่าทาง action นี่คือแบบนี่แหละ Super One เลยล่ะนะครับผมนะครับการลงสีในส่วนต่างๆก็ลงมาเกือบจะหมดเกือบจะครบเลยนะเพราะจริงๆ Super One มันก็ไม่ได้มีสีอะไรมากนะเพื่อนๆนะใช่ไหมมันก็มีเพียงแค่สีเงินกับสีดำแล้วก็มีแถบแดงบ้างในบางจุดเท่านั้นเองนะครับก็จะมีแค่ตรงที่เป็น Fight Hand นะที่เขาไม่ได้ลงสีมาให้นะที่เก็บ Fight Hand นะครับแล้วก็แบบว่าไอ้ตรงที่เป็นผ้าคลุมนี่เฟี้ยวมากแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์คุณมนอีกแล้วครับท่านนั่นก็คือในส่วนที่เป็น ผมจะเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันอยู่ตรงตาเพื่อนๆที่มันจะเป็นเขี้ยวๆลงมานะครับปกตินะครับถ้าเราดูเผินๆมันก็จะเป็นสีดำถูกต้องไหมแต่เอาจริงๆแล้วตรงนั้นจะเป็นส่วนที่เป็นสีเขียวจะเป็นเขียวเข้มๆใช่ไหมครับอันนี้ก็ลงมาเหมือนกัน ผมก็มองว่าเฮ้ยมันเก็บ detail ดีจังวะนะครับ ดีอ่ะ <laughs> ชอบงานที่มันเก็บ detail แบบนี้ชอบจังเลยนะครับแล้วมันทำออกมาได้แบบโอเคอ่ะนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นตัว V ตรงข้อมือก็ลงสีมาให้ด้วยนี่แจ่มแจ่มแมวมากๆนะครับ แล้วเจ้าผ้าคลุมไม่ใช่ข้อคลุมนี่ผ้าพันคอโอ้โหมันพิ้วปิวสวายดีซะเหลือเกินเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็คือตัวเนี้ยผ่านและชอบมากสำหรับ Super One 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 นะครับอ่ะโอเคทีนี้มาดูตัวทีเด็ดของครูมวลบ้างนะจ๊ะนั่นคือ Kamen Rider Amazon Alpha นี่ เท่จัดเท่จริงพวกคุณเอ้ย ไอตัวนี้ต้องขอบอกนะครับว่าโหยครูมวลกรี๊ดมากนะครับกรี๊ดจัดเลยเพราะมันเท่จัด คือ ในภาพรวมต่างๆมันดีไปหมด มัน perfect ไปหมดนะครับผมมันสวยไปหมดเลยนะครับแต่ที่ผมบอกว่าทำไมถึงดูมีตำหนิก็คือไอตอนที่ผมแกะออกมาเพื่อนถุงมันปิ ถุงที่ห่อมามันปิผมก็ไม่รู้มันเพราะอะไรยังไงมันหลุด QC หรือมันอะไรยังไงไม่รู้แต่ก็ช่างมันนะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แค่ว่าตัวไม่เป็นอะไรก็โอเคแล้วนะครับแต่ตัว Amazon เนี่ยเพื่อนมันสวยจัดเลยสวยโคตรเท่โคตรนะครับผมเนี่ย detail ต่างๆครบถ้วนนะครับการลงทรงการลงสีคือแบบโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเลยอะนะครับผมเพราะว่าเนี่ยไอ้สีเขียวที่เขาลงมาไอ้ตรงส่วนที่เป็นลายเหมือนคล้ายๆเป็น ลายแผลใช่ไหม ก็ลงมาให้เป็นเขียวตามในหนังเป๊ะๆแล้วตากับไอ้เขียวที่ลงมาก็แบ่งคนละเฉดด้วยแล้วตาของ Amazon เขียวสวยมาก คือชอบอ่ะคือชอบมากอ่ะแล้วก็ที่สำคัญแน่นอนเพื่อนๆอีกแล้วครับท่านในส่วนที่เป็นหัว ไอ้บ้าเอ้ยคมปิ๊งเลยนะครับตามจะงอยต่างๆของ Amazon นะเพื่อนๆนะครับเขาเก็บมาคมมากและสวยมากนะครับแล้วมาในท่วงท่าที่แบบเนี่ยมันต้องท่านี้ Amazon Alpha ถูกใจแหมถ้าได้โอเมก้าไอตัวเขียวมาอีกสักตัวจะดีมากเลยนะไม่รู้ได้ป่ะนะถ้าได้ก็จะดีมากหรือว่าต้องไปหาตามเพจก็ไม่รู้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับแล้วก็ในส่วนการลงสีต่างๆนะครับก็จะมีแค่บางส่วนที่เขาไม่ได้ลงมาให้เช่นพวกเข็มขัดบ้างในบางจุดอะไรก็เท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีลวดลายบางจุดที่ว่าเขาไม่ได้ลงอย่างพวกด้านหลังเพื่อนๆเห็นว่าจะมีบางจุดที่เขาไม่ได้ลงสีเขียวมาให้แต่มันก็เล็กน้อยเนาะนะครับก็ต้องเข้าใจรูปแบบงานแบบนี้นะครับผมแต่ในภาพรวมคืองดงามมากสำหรับ Amazon Alpha ตัวนี้คือถูกใจครูมวลจัดๆเลยคือครูมวล ชอบ Amazon อยู่แล้วต่อให้เป็น Amazon ร่างไหนยังไงยังไงก็ชอบอยู่แล้วล่ะนะครับโดยเฉพาะตัวนี้มันปั้นหน้ามันได้เหมือนแบบโคตร Amazon โคตรพ่อโคตรแม่ Amazon นะคือ feel Amazon มากๆอ่ะคือชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ2ตัวนี้เป็นอะไรที่ถูกใจถูกจริตครูมวลมากๆนะครับ แจ่มอะที่ได้มานะครับผมก็ดีใจบ้านแตกอะ Amazon เริ่มมีแปลกๆมาละมาแจ็คเริ่มไม่ใช่โชวะแล้วนะตอนนี้ <laughs> เริ่มมี Amazon โผล่มาแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เฮเซตัวอื่นตามมาอีกหรือเปล่าเพราะตอนนี้เหลืออีกประมาณ2กล่องนะครับก็จะหมดแหละที่ไปซื้อมานะครับก็สำหรับ2ตัวนี้เพื่อนๆ เอามาป้ายยากันเผื่อใครสนใจยังไงก็ลองดู detail ครับว่าชอบกันไหมถ้าชอบก็ไปจัดกันมานะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ในท้องตลาดมาเท่าไหร่นะแต่ผมเชื่อว่าอยู่ในเกณฑ์หลักร้อยนั่นแหละนะครับคงไม่แรงกันมากนะ ครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คุณก็ happy อีกแล้วจ้านะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็เอาของมาป้ายยาประมาณนี้เอาของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วครับแล้วเจอกันในครั้งหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย